สวัสดีครับผมฝนที่อีสานครับผม ไปไกลได้เดี๋ยวนี้นะกูโอ้ย
สวัสดีครับผมโก้ที่อีสานครับผม
ไม่เรียกยังนะกู
เมื่อนี้ก็ก้อยปลาซิวแล้วพี่น้องเอ้ย
ก่อนไปซิวผมหลังจากหามาแล้วครับผม
เอาปลาซิวมาได้สวนนะครับผม
ครับผม
ก้อยใส่มดแดง
หั่นเป็นมดแดงว่าครับผมมันโอ้ พ่อวันมดแดงไงนะกู
โอ้มันเกินไปแล้วฮะ
ใส่ถุงเดียวเนี่ยยังโมพออยู่
น้อยก็บ่คันนะนะ
<laughs> มดกัดมาสั่น
พอดีเลยนี่ เอาไปปรุงเลยไปปรุงเลย
<laughs> มดกัด เขาปรุงเลยผมบ่คันน้ำบ่บ่บ่คันน้ำข้าวบ่
ขั้นขั้นออกอยู่ขั้นออกอยู่
โอ้
เอาพี่เอาพี่ ยอดเลย
ผ่านบุญมาเนาะผ่านบุญมากินได้
กินประตูบ่บ้านบุญนะ
เฮ้ย
ท่านบุญไปเอารถไถเด้อ
ฮะ
มาไปนั่ไปเอารถไถไถเฮ็ด
<laughs>
โอ้ยรถไถจอดไว้แต่มือผมยังบ่ไปเอาอยู่
มาคุ้มล่าไปเอา
จะผสมพวกโหนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด็กการเห็นสมจวดดี
พอดีเนาะ
ครับผม
เอามุนๆอยู่บ่
อีเพิ่นว่าจังได๋ถ้าผู้กินนำก็ได้
พอดีแล้วเป็นตัวนี่แหละรายการ
เป็นโตเลยว่าท่านนะโกว่าครับผม
ใส่ถุงงานนี่ฮะ
ทิ่มตัว <laughs>
แต่นี่ก็ยังสิสมโพดอยู่ด้วยนี่ฮะ
สมอยู่บ่ ครับ
หมดแดงเนาะมันขนาดนี้นี่
โอ้ยหมดแดงก็ยังมันหมดเลยนี่
มันเลย ขั้นอันตัวมันออกน้ำมันออกแล้วก็เหลือแต่สมบัดนี้ฮะ
อืม
ขั้นสมออกแล้วเหลือแต่โสพี่น้องเอ้ย
<laughs> ในน้ำจิ้มเลยบ่
น้ำส้มถิ่มเลยครับมันส้มเกินแล้ว
ครับผม เอาวันนี้ครับผมไปก้อยแล้วนะกูเนาะบัดนี้ครับผม
งานครับผม
ครับผม
คุณมีแตหมดแดงเห
นี่ผมคั่นแล้วเตรียมเครื่องเตรียมพร้อมครับผมผักหอมครับผม กูซอยหอมครับผมนี่ยัง
อืมอืมอืม มดแดงนี่นะ
<laughs> หมดแดงกัดประจันนะกูว่าครับผม
ส่วนนี้คือบอกส่วนไหม
สอดสอดนะนางเตรียมพอให้แน่ พอพอส่วนน่าจะ ขั้นสองขั้น มาซิมนี่ เก็บผ้าขาหรือบ่นะ
ตัวแห้งก็เป็นตะแกรงแล้วเนาะ
ตัวเฮียนี่
เอาด้วยแห่นี่อันนี้เอามาแกะได้อันนั้นเอามากิน
บ่ แก่ไปคนไปเก็บซะเนาะ
<laughs> สร้างว่าอีกแล้วเนาะ
เอาตัวหนวด
ปลานวด หาอยู่หากินยังไงมื้อนี้ปลานวด
ได้เลยนะ ลงได้อยู่พ่อมัน
พยายามอยู่
โว้ย
<laughs>
มันบ่เน่าบ่ได้บ่สั่น ใส่เบ็ดได้ปลาตัวใหญ่ขนาดน้องตัวหนวดเนาะ
จะเบ็ดใส่เลย ปลาอย่าง
ได้เบ็ดมันได้บ่ ใส่เบ็ดอยู่
ได้อยู่
ใส่อยู่ให้เตียงบ่มื้อนะฮะ
ครับผม พันหนวดครับผมกับผู้เออคุยกันครับผม บรรยากาศเฮาตอน
เอาเผ็ดๆลงไปหยัง
อืมผู้เฒ่าบ่กินน้ำบ่ผู้
กิน
กินน้ำอยู่บ่ ว้ายบ่เผ็ดดอก นาโกเอ็ดหยอกซื่อๆหน่อยๆนึงหั่นน่ะ
เผ็ดเอาซ้ำ เผ็ดเอาซ้ำ แต่ยังได้ลูกโดดอีกอยู่
เออลูกโดดของแท้ลูกโดด
บ่สมบูรณ์เลยจ้ะ มันบ่ขายใส่
อยากได้รถบ่
ถ้าสมบูรณ์ขายใส่ก็สิขายให้เฒ่าแก่ยอดตัว
จักบาทแล้วมั้งเนี่ย โอ้
การปรุงครับผม
สิบ เจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาททวนบ่
อืม
ใส่
สิบเจ็ดบาทถ้วน
ผงนัวลงไปครับผมบัดนี้ ขาดหยังบัดนี้
มื้ออื่นสิได้อยู่สิบแปด
ได้แล้วเขาซื้อย่ำอยู่ย่ำบ่ได้อยู่ดอก
ปลาครับผมบัด
อย่าว่าเด้อกูขายมื้ออื่นให้จบลง
เออ สีสันมัน
บ่เผ็ดเด้นี่
โอ้นี่นะผู้เฒ่า
อืม
แบ่งผู้เฒ่ากินไง จังเผ็ดส้มหัวแห้งน่ะติว่าบ่เผ็ดบ่
ผัก
ความสมเนี่ยว่ามันสิได้การเลย
ไปขัวให้นะฝน
เอาไปคั่วตัวผู้บ่กินดิบข้อยก็ข้อยก็บ่กินดิบเด้
<laughs> ต่างป่าเลยเนาะ
บ่คั่วเราต้องคั่วปานนี้
กินอยู่จังได้
ขัว กินเยอะน้ำเยอะ
สีสัน
ที่มือเด้อ
มาจากไหน
เป็นไง
หาตังค์หรือไง
อากู ผ่านแล้วบ่
จัก
จัก
แซ่บอย่างเดียว
แซ่บอย่างเดียวซั่นนะกูว่าครับผม น้องครับผม ตอนเราใส่น่ะ ใส่ผักหอมลงไปก็ ทำการ ตักกินเลยบาดนี้พี่น้อง เอาผมเตรียมเครื่องเตรียมของถ่ายอยู่ถ่ายกินนำกันครับผมบาดนี้
บ่เผ็ดนะ
นี่ครับผมหลังจากมีเมนูดิบแล้วก็มีเมนูสุกเนาะอานางเนาะผม
เออ
มาคั่วครับผม ผู้เพิ่นบ่มักกินดิบก็
มักกินดิบบ่มักกินดิบคั่วให้สุกก่อน
บ่ คั่วครับผม นี่ถ้าเอา ไปจวดจ้าจวดจ้าครับผม เออ เอาพอลวกๆเลยบ่หรือว่าจะสุกเลย
ห่วย สุกนี่ล่ะบ่ ให้มันสุกนี่ล่ะ
โอ้
สุกๆดิบๆมันเป็นพยาธิ
อืม ถ้าสิกินดิบก็กินเลย
ถ้ากินดิบก็กินเลย
เฮ้ย มันจะบ่เป็น
เออมันยังบ่เป็น
<laughs> ถ้าสิกินสุกให้สุกครับผมโอ้กินสุกๆดิบๆนี่พยาธิหลายว่าซั่น
ถ้า ถ้าควรคั่วก็ให้สุก ว่าน้ำบ่มีนะมา
อาเบิ่ง เบิ่งสีสันครับผม นะมันสิเป็นหยัง ไหม้บ่บ่มีน้
ใหม่ตัว
ำว้ายบ่ไหม้แล้วเนาะ
อันนี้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 
นี่เด้เบิ่งนะมันสิสุกแล้วปลามันตัวน้อยนึงแม่นบ่สุกยากดอก
นะ มันใหม่เขาคั่วกินบ่
เอ้ยจัดการ สุกแล้วส่ำนี้ก็ได้นะเนี่ย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ล้างให้ดี
สุกแล้ว คั่วแล้วก็ล้างกระทะให้เด้อบัดนี้เด้อ
โอ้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 ตาย ฮ้อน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 
คั่วแล้วล้างกระทะให้เด้อ โอ้โห อันนี้ มันสุกแล้วเรียงนะ โอ้ยมันสุกหลายโพดหลายมันก็นั่นแหละเนาะ ก็ขาด
อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
มันก็มุนเลยเนาะ โอ้โหสีสันเริ่มมาแล้วผมแต่ตอนครับมันเริ่มสุกแล้วครับผม ขาวอ่อนร้อนอ่อนร้อนมาแล้วครับผมบัดนี้ โอ้กลิ่นหอมบาดเลยผม กิน กินสุกแล้ว
กลิ่นหอมเป็นตาแซ่บ
กินสุกแล้วครับผมดีต่อสุขภาพครับผม เอา กินดิบผู้มักดิบก็กินดิบก็คือเอาแล้วครับผม อีสานเฮาหาอยู่หากินครับผม
อ่ะพอพอปิด ปิดแก๊ส
อ่าครับผมวันนี้ตักไปอยู่ไปกินนำกันเนาะนางเนาะ
เอาเลย
ผมหลังจากเฮ็ดเรียบร้อยครับผมบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ก็เป็นตัวครัวสุกครับผมนางกินโซ่เลยครับผม
อันนี้ซุก
อืม แซ่บขนาดผสมอ่ะทิมกูนะ
อืม
นี่ครับ
แซ่บแซ่บ
ตัวได้ตัวสุกตัวดิบครับผมนี่เสือผมทอดปลาพร้อมครับผม
แต่ว่าสมอำลำเนี่ยนี่สุกเนี่ย
อะไรนะโก้ อากิวะ
ครับครับครับ
เฮ้ยมิว
อืม
แซ่บดีว่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นเลยบ้าง
เห็นปลาครับผมทางนี้
แล้วพักกระเดาไปดิโอ้
มา
มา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 
อ่ะมา ข้าวเหนียวด้วยนะ
เห็นบ่เนี่ย
นั่งนั่ง
เข่ากันเหนียวครับโอ้ยเข่านี่ก็ได้
ยังไงให้ถึงจะเรียกคือเลยแล้วไป
อืม
มาเลยครับผมวันนี้มากินข้าวน้ำกันครับผม
ก้อนตุนนั่งก้อนตุน
อืม
ข้าวเที่ยงครับผม
นั่งเลย ไหนมาอย่ามา ข้าวเหนียวเด้อ
พวกมาแม่
มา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 
เออ เอาให้พอก้อยปลานี่นะ เนี่ยไอ้นี่เด้อตัวนี้ค่ะ
เหนียวคักเหนียวแน่
เพราะว่าสิจกให้หมา
ข้าวเหนียวของแท้
มันบ่เบิดก็เลย ตัวใดซุปตัวใดดิบนี่
อืม
ซุกซุก
มามาครับ
ทุกไปทุกอัน
ซุกแล้ว
ดูพี่น้องอีกคำเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เขายัง
โอ้ข้าวเหนียวกับเหนียวอีดีเด้อ
ยิบเลยเลย
จะซุกกว่าเนี่ย
ลาซุป
ยิบไม่อันเดียวนะ
ดิบมีอันเดียว ได้ไหม นี่กินน้ำเขาอยู่บ่
อันนี้ครับ
เอาสะดำโอ้
แซ่บแซ่บ
เอาสะดำมาสั่นเว่าพิษเอาสะเดากลับ
มาเรา เลยบอกเนาะจ้าเก่าเคยเนี่ยเราสะดาวสะดาว
ฟังข่าวดูเถอะบ่
อืม
มามาครับผมกินข้าวนำกันครับผม
มามามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บรรยากาศการอยู่การกินเฮามื้อนี้ครับผม
ไม่ต้องล่างหรอกนะกินข้าวสามขาบเลยล่างให้เดียวมือแรง
มดแดงตรงไหนก็ส่งดีใช่ปะ
ดงใดมดแดง อ่านฝนไปเอา
อืม
เขาง่าย
อืม
อืมเอาไปอีก
นี่อันนี้ก็ซุก
มาเราเนี่ย
อันนี้ดิบมองเดียว
แม่อยู่ว่าอิสระเนี่ย ไม่ต้องอะไรอย่างอ่ะ
อืม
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 หนึ่งเดือนก็ยังไม่แล้วอ่ะ
มามาครับผม กินข้าวน้ำกันครับผม
ปล่อยมันรับบ่
รับหน้ากูกินเอากินเอาเลยพี่น้อง เอาเที่ยง
ไม่หิวอะไรไม่ต้องไง
แม่นบอลกู
ไม่ร้องบ่
มาตามอ่ะ
เขาเศร้าวะเนี่ย
ไม่สูง
เขาแม่ว่าคุณเพื่อที่เป็นมาเนาะจับเป็นแล้วเดี๋ยวมาเลย
มาพักเลย
เอาจะสิล้ามาปั่นหมูจินนะมันยังเบิด
เนี่ย
เอาไปเฮือนบ่มันบ่เบิด
บ่แม่นมันไก่มันมอมือข่อยนะ เต็มที่ไปเลยเหรอ
เอามาตั้งนานแบบนี้
เออ เออจับเอามาเลยเออเอามาเลย
เอาไว้เฮือนมันบ่เบิดเด้อ
บ่เบิดดี ไม่พูดขาวบ่เบิดดี
ผสมซื้อหาข้าวเหนียวเนาะ
อืมเหนียวเหนียวของแท้
โอ้ยจนเอี่ยมเลยนะโกอิ่มเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยได้เดือดได้ลมไม่น้องไง
สี่กับพ่อนะกูอะ
อิ่มอิ่มปลาของแซ่บบ่ได้ดอกว่า
มีน้ำยาเป็นที่
เก็ดปลา โอ้มันว่ามันนั่งร้อนบ่ร้อนเด้อเก็ดปลาน่ะ
มีอยู่นะในตู้เย็นนะเว้ยหมา
เนี่ยแก่ข้าวก็มีอยู่นะ
อืม
ปลาซาบัวมาแก่ข้าวเนี่ย แก่ข้าวเนี่ยสั้นนะกูว่า
ร้อนก็แก้ความนี้
มันต้องแก่ก้อนอีก
จะแก้ไว้แล้วมันนั่นน่ะ
มันข้าวแหละ
บ่แล้วมันสิอิ่มละ
เข้าขันนะเจ๊
อืม ตายอ่ะ หมดปนี้หน่วงเลยเนาะนี่เนาะ
น้องบัวใหญ่แว่น
อืม
น้องทำม่วง
ว่าปลาน้ำหีนี่นี่
น้ำ
ปลาน้ำหี
ยิ่งแล้ว
ครับผม
โอ้ยเนาะไอ้ผมกิน
บรรยากาศการอยู่การกินห้องมันนี้ครับผม
เนี่ยท้องแท้ก้อน
ดูท่านแม่
เพื่อน เอา
นับเป็นเลยนะ มีทั้งกล้วยมีทั้งลาบอ่ะ ปลาซิวห้องมันนี้ครับผม ป้อนป้อนป้อนลูกเนี่ย มีเออ เห็นว่าอายก็ได้เนาะผู้สาวเนาะก็อายแล้วเนาะเป็นสาวเลย ผู้สาวหากินไกลเฮ้ย
สาวเล่าไต่อยู่เด้อเนี่ย
ดูเหือดูเหือเงาดูเหือมาฟังไหม ดูเหือแม่มาจ้า
อืม
แซ่บแซ่บครับผม
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหน้าตาด้วย เอาจริงเอาจังขนาดเลย
หอมแล้วว่ะ
เอ้ย
เหงื่อใช่ไหม
แซ่บบ่แซ่บนะกูก็ได้ครับผม
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ส่วนพี่น้องเนี่ย กินอะไร
มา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 
กำลังหิวกำลังหิว
โอ้บ่กินบ่โห
เด้อ
บ่กินบ่สุกก็มีได้ พิษโลกบ่
แม่พด บ่เห็นบ่อันนั้นได้บ่ดิบเด้ บ่เพชรชอบ
เพราะว่าเขาจะอาบน้ำเขาคนอาบน้ำว่าเขาอยากกินเพื่อเขามากกว่า
มามากินข้าวครับผม
เลยมันมีเขาเนาะ
ว่าอยู่อีเจียว มาและบ้าบ่
มากินก้อยปลาไหมหน่อย
ว่าจะล้าง
ก้อยปลาครับก้อยปลา
สักถึงหอดครับหัวเก่าอ่ะ
กวาดปลาซิวมาเด้อ
อากาศการอยู่กันกินห้อง มามาครับผมกำลังแซ่บเลยครับผม ลงมือไปแล้วครับผม นี่ก็ได้
อืมอืม
อืม ปลาครับผม
เด้อมาเด้อ
อันนี้เป็นดิบครับผมนักกู้กินคนเดียวครับผม
โอ้มันเอามาก้อยหัวเอามาทอดเนาะปลาซิวเนาะ
มาเด้อมาเด้อไปลิ้น
มือกล้องก็กินด้วยกันครับผม
ก้อยปลาซิ่วนี่ แม่แปลม
มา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 
ทุกก็มีเด้อ
อืม
มาซีมึงดูว่าแซ่บอยู่บ่
มานั่งแม่นาง แย่งหมองได้ไหม
พี่ไม่ใส่ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวพวกก็ขี่รถไกลมาดอก
สิกินหยังป่ามี
เดี๋ยวพวกก็ขี่รถไกลมา
ได้นะดิมภาคคือบ่
โอ้แซ่บ
บอกเลยไปบอกให้น้องฟัง
จัดจ้านเข้ากันเลยนะพี่น้อง
อืม
น้องไม่ได้รู้เลย
เอ้ย เนี่ย
อืม
ตายตายตาย เหนียวครับที่สุดเลยอันเด้อ
อืม
ต้องขอบให้ร่นบ่เด้อ
<laughs>
อืม อืมก็ไม่กิน แล้ว
อืม
เข้าเลย
เหนียวครับ
ไหม เหนียวกินด้วยทำไมยำเนี่ย
อืม
มามาไปแล้ว
ให้เด้อให้เด้อ มาแม่ยายแหลม
มันยับบ่ให้นะ
เชื่อขนาดชม
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อย่าว่ากินกินนะ
นักกู้อะไร
อืม
ครับผม
ช่วยแน่แล้วเนาะ
ตีกับพ่ออิ่มบ่ให้อิ่มได้ตีกับพ่อ
แล้วประมาณนั้น